เปรียบเทียบเก๋งเล็กเบนซินดีเซลครับ ก็ท่านคงจะเดาออกนะครับว่าหมายถึง ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับเพราะว่า มันก็รู้สึกว่ามันจะมีอยู่ยี่ห้อเดียวแหละครับที่มันมีเบนซินกับดีเซลนะ ก็เอาอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วถ้าเราจะพูดกันตามแบบ ทฤษฎีนะครับ ก็คือท่านก็เลือกให้เหมาะกับการใช้งานของท่านถ้าท่านใช้ในเมืองเป็นหลักท่านก็ ใช้เบนซินถ้าท่านใช้นอกเมืองเป็นหลักวันสตาร์ททีหนึ่งวิ่ง 40-50 โลความเร็วคงที่ ได้อย่างเงี้ยก็ดีเซลก็ดีครับแต่ ในทางทฤษฎี มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ส่วนความเป็นจริงมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่า ถ้าท่านจะซื้อเก๋งเล็กเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ ชัดเจนนะครับว่าท่านคงไม่วิ่งทางไกลเป็นหลักนะท่านก็คงจะวิ่งในเมืองเป็นหลักนะซึ่งความเร็วมันก็ไม่คงที่วิ่งก็ไม่ได้ไกลอะไรนะ ก็ ดังนั้นก็พูดง่ายๆครับก็ไปเบนซินเถอะครับนะ เพราะว่า มันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะว่า ดีเซลมันค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะนะมันมีปัญหาเยอะขนาด ที่ว่าท่านไปตามอู่นะครับ อู่เฉพาะทางของยี่ห้อนั้นน่ะ แล้วท่านถามเขาเลยครับถามช่างเลยนะพี่ใช้อะไร พี่ใช้รถอะไรเขาใช้เบนซินกันทั้งนั้นแหละครับนะ <laughs> แม้แต่ช่างอ่ะเขายังไม่กล้าใช้ดีเซลเลยครับเพราะว่ามันไม่ไหวครับมันไม่ใช่นะ แล้วยิ่งถ้าเจอแบบ การบำรุงรักษาที่ไม่ถึงอ่ะโอ้โห มันซ่อมมันเสียมันรวนแบบเละเทะนะวุ่นวาย แล้วเนี่ยแหละครับก็สรุปเลยนะครับ สำหรับคำถามที่ ท่านผู้ชม ถามเข้ามาบางก็สรุปว่าเบนซินครับนะ ต่อมาเนี่ยก็จะมาขยายความว่า จริงๆแล้ว ท่านบอกว่าท่านก็จะเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยทุกสุดสัปดาห์นะ ก็อยากได้ รถที่มันเหมาะสมกับการเดินทางท่องเที่ยวส่วนในเมืองเนี่ยท่านก็ ใช้บ้างเล็กน้อยเช่นออกไปซื้อแกงอะไรแบบนี้มันพอไหวไหมที่จะใช้ดีเซล มันก็พอไหวครับแต่ว่า ในการเดินทางท่องเที่ยวระยะ 200-300 โลขึ้นไปเนี่ย บางคิดว่าเก่งเล็กมันก็ไม่ค่อยเหมาะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยสบายอ่ะมันขับไม่ค่อยสบายนะ อยากจะแนะนำว่าในราคาประมาณนี้ก็ มันก็คงจะได้เก๋งเล็กนั่นแหละแต่ว่าถ้าท่านยอมใช้มือสองได้นะ ก็ไป รถที่มันใหญ่กว่าหน่อยดีกว่านะครับเช่นอาจจะเป็นเก๋งกลางหรือเก๋งใหญ่หรือ ถ้าท่านอยากจะได้แบบ พอจะ ท่องเที่ยวได้เนี่ยท่านจะใช้ยี่ห้อนั้นก็ได้นะครับแต่เป็นมือสองแต่ว่าเป็นSUV ของเขาอ่ะนะก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับมัน
เราจะย่างที่นอนเธอมาไว้กับที่นอนฉัน
เออ
มันจะอยู่ด้วยกัน
มันจะเดินทางได้สบายกว่าครับนะ แล้วพอมันเดินทางสบายกว่าเนี่ยคนขับก็ไม่เหนื่อยคนนั่งก็ไม่เพลียครับนะมันก็เพลินๆมันไม่ใช่ว่าเก๋งเล็กมันอะไรหรอกมันก็ดีนะแต่ว่าพอมันคับแคบเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะครับรู้สึกว่ามันเพลียนะ มันไม่ใช่ว่ามันขับไม่ดีนะครับมันก็ขับดีเลยแหละนะแต่ว่ามัน นั่นแหละพอมันเล็กแล้วมันรู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะในการเดินทางนะ เอาว่าอย่างนั้นมันก็ ไม่มีทฤษฎีอะไรแล้วนะครับเอาจากความรู้สึกของบังนะ บังว่าถ้าจะ ท่องเที่ยวเนี่ย บังว่าไป PPV ดีกว่าไหมครับ <laughs> ก็ PPV มือสองนะครับสมมุติว่าท่านจะออกเก๋งเล็ก ราคา 700,000 เนี่ยท่านก็ได้ PPV มือสอง แล้วอ่ะ อาจจะเป็น เอาสักคันละ 500,000 นะครับเหลืองบอีก 200,000 เอาไว้เผื่อมีซ่อมมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะ เรียกว่ามันเราก็อุ่นใจแล้วล่ะว่า 200,000 นี่ยังไงมันก็ซ่อมได้อยู่แล้วล่ะนะ หรือถ้าไปเก๋งก็ไปเก๋งกลางเก๋งใหญ่อะไรไปก็ได้นะครับนะก็เอาประมาณนี้ถ้ามีงบ700,000 800,000 ก็ซื้อสักคันละ 500,000 แล้วก็เหลืองบอันนี้เป็นความเห็นของบางนะบางว่าแบบนั้นจะเหมาะกับการเดินทางท่องเที่ยวอย่างฉันบอกว่า บางทีอาจจะอยากไป เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนหนองคายอุบลอุดรหรือลงใต้ไป หาดใหญ่หาดใหญ่ไปทำไมนะตอนนี้เขาน้ำเนี่ย ท่วมเลิกท่วมแล้วนะแต่ว่า เขาบูรณะนะอะไรอย่างนั้นนะไปภูเก็ตไปอะไรอย่างเงี้ยนะหรือไปตราดไกลๆหน่อย ก็ บางว่าเก๋งเล็กมันก็ไปได้แหละแต่ว่ามัน ไม่ค่อยสบายนะครับอ่ะแต่ถ้าท่านอยากจะเอาจริงๆมันก็ ตังท่านนะมันก็ความพอใจของท่านกับ คุณนายของท่านนะครับ แต่ที่แน่ๆคือ ก็คิดให้ดีนะครับเรื่องเบนซินดีเซลแม้ว่าจะเน้นเดินทางไกลอ่ะแต่ว่า ดีเซล ของเจ้านั้นมันสยองขวัญจริงๆนะท่านไปถามช่างได้เลยบางบอกแล้วอย่างที่บอกนั่นแหละไปถามช่างได้เลยครับ มันสยองขวัญขนาดไหนขนาดช่างไม่กล้าใช้อ่ะนะ ก็ หรือจะไปยี่ห้ออื่น ยี่ห้ออื่นมันก็มีปัญหากันทุกยี่ห้อนั่นแหละมากน้อยนะครับ ก็เราก็เอารถที่เราชอบอะครับนะ เราไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกนะอาจจะอยากได้พันเทอร์โบอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้วิ่งดีอะไรมากมายอ่ะมันก็วิ่งได้เท่าๆกับไอ้เก๋งเล็กยี่ห้อนั้นแหละนะครับทั้งเบนซินดีเซลก็วิ่งพอๆกันนั่นแหละมันก็อยู่ในระดับเดียวกันอ่ะมันก็ไม่แย่กว่ากันเท่าไหร่แต่อย่างหนึ่งก็คืออย่าไปเอาพวก1,200ถ้าท่านจะเดินทางไกล1,200มันก็ไปได้นะครับแต่ว่า ท่านจะเหนื่อยอ่ะแต่ถ้าท่านขับแบบ90 100อะไรอย่างเงี้ยเลยที่แบบใจท่านนิ่งมากเนี่ยก็ได้นะท่านก็ขับตามตามตามเข้าไปไม่ต้องส่งไม่ต้องแซงอะไรก็ไปเรื่อยๆไปได้ขึ้นดอยได้ไหมได้ครับไอ้เก๋งแล้วไอ้เก๋งเล็กยี่ห้อนั้นเบนซินจะขึ้นดอยไหวไหมหรือต้องดีเซลโอ้ขึ้นดอยไหวครับอะไรก็ขึ้นได้ครับดอยอ่ะ ถ้าเขาทำ มาให้ขึ้นอ่ะมีที่ให้เที่ยวอ่ะมันขึ้นได้ทั้งนั้นแหละครับนะ ก็ ประมาณนี้ละกันนะไม่รู้จะว่าไงครับ ก็คิดว่าครบถ้วนแล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ